อุ้ยโดนชน เอาก่อน สวย
Killing spree.
รีวิวซองแมงป่องเวล8อัตรายิง2เจาะเกาะ1จะโหดไหมความสามารถของกระบอกนี้ก็คือลั่น2เจาะเกาะ1ลบความเร็วเคลื่อนที่ด้วยครับผมแล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือความเร็ว reload เพิ่มขึ้นเมื่อมีกระสุน3นัดขึ้นไปถ้ามีกระสุนมากกว่า3ก็จะสามารถรีกระสุนเร็วขึ้นนะครับไปดูในเกมกันเลย โอ้โห คนเต็มเลย โอ้โหเยอะเยอะเลย เยอะเลยเอ้าไม่มีปืนอีกไอ้บ้า ซองควง ซองยาวเราอยู่ไหนวะ สวย เดี๋ยวบอ นี่ไงซองยาวเราพันยาก่อน เดี๋ยวซองยาวละเจอซองยาวละ ชาร์จดิ ชาร์จดิน้อง จุก ดาว มาดิได้อยู่นะแต่มันต้องอัพเวลอ่ะลูกซองยาวอ่ะผมว่า
Triple kill.
ดาว ตัวอยู่ไหนวะ ดูดิมันยิงไม่ถึงเว้ยมันต้องอัพเวลเว้ยคนดู เดี๋ยวเอาไปเก็บศพก่อน วงฟ้าเดือดจัด บอกเลย
Quadra.
นี่ไงบอกแล้วซองยาวยังโหดดูดิ
Dominating.
หวานเจี๊ยบแบบเนี้ย ดูนะถ้าเรามีกระสุนแบบ เรามีเหลือเยอะกว่า3นัดอะผมมี3นัดรีปึ๊บเรียบร้อยเสร็จแต่ถ้าแบบเรามี2นัดเมื่อไหร่นะมันจะรีช้ามากเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเสร็จนี่นะครับคือความสามารถพิเศษของมันโคตรดีโอ้ยมีตัวชุบกันว่ะมีตัวชุบกันว่ะมีตัวชุบกันว่ะ ตัวชุบว่ะ มีตัวชุบหรอ พอดีแน่เลย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋นี่ไง นี่ไง ชุบเพื่อนหรอ โดนไปดิเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดดาบราชันนะครับแต่ให้มันวิ่งไวๆเลยราชันแป๊บ ดาบของราชันนี่ไง เดี๋ยวผมจะเอาลูกซองชาร์จนะคอนโด เดี๋ยวผมจะกด skill นี้ให้ดูว่า skill นี้มันโกงแค่ไหนไอ้ skill แบบเปิด map เนี่ยดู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 ดิเห็นจุดเลยเว้ยเนี่ย ดูดิสองเมตรแตกเลยบวกไคลอสอ่ะ โคตรแรงเอ๊ะป่องแป่งรถซิ่งว่ะ
Rampage.
ป่องแป่งรถซิ่งว่ะ เฮ้ ดาบราชันนี่ดาบราชัน2เดี๋ยวหาดาบราชันอีกอันนึงมันน่าจะ อุ้ยอุ้ยโดนชน อุ้ย เปิดฮิว เปิดวิ่ง เปิดฮิวเปิดวิ่ง เจ็บ มาดิ มาดิน้องหูย จะไหวกับพี่เหรอ อุ้ยอุ้ยไอตัวอยู่ซ้าย นี่ไง เกือบหลับ เกือบหลับว่ะ เกือบหลับว่ะ ที่ซูดแล้วก็กด skill ดูนะดูนะวิ่งโคตรไวอ่ะดูนะมงกุฎ2ซูดบวก skill ดาวไว้ดาวไว้ มาดิ ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ดาวดาวดาว โอ้โหบูน VS ว่ะ แม่งโดนตีปลาฉลามว่ะ โอ้โหคนเดียวว่ะ เดือดจัด มันชุบกันนะตรงนั้นอ่ะเราต้องไป อยู่เนินก็มีตรงนี้ก็มีมากด skill ต่อนะเจอละ โอเคอยู่ตรงนี้2ตัว เอาก่อน สวย
Killing spree.
ดาว สวย หมดตี้มีคนยิงช่วย ดาว
คิวคูลดาวน์อยู่
Killing spree.
ตาย วิ่งโคตรไวอ่ะมีมงกุฎอ่ะ เจ็บมาก ไป รถไฟวะเนี่ย ดาว
Killing spree.
ไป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 มาอยู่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  กดวิ่งเร็วอยู่ข้างล่างมันยิงกันอยู่ข้างล่าง มันสูดยา อยู่หลังไอ้บอลนี้ อุ้ยเจ็บมาก3 เม็ดไม่ตาย4 เม็ดไม่ตาย มาดิ ผมว่าเราต้องถอยก่อนวะ มีกระสุน มาดิ เกือบหลับเกือบหลับ เกือบหลับว่ะ เกือบหลับเว้ย ออกไงวะเนี่ย เกือบหลับแต่กลับมาอยู่ อุ้ย เชี่ยดีนะเราวิ่งไวถ้าเราไม่มีมงกุฎนะเมื่อกี้ล้นระเบิดเต็มติงแน่นอนอ่ะโอ้โหมีทั้งระเบิดมีทั้งเกาะเกือบหลับว่ะ เจอ ดาว เหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวอยู่ไหน อยู่ไหนเอออยู่ไหนเออ นี่ไงเดี๋ยวละ อุ้ย เล่นเป็นวะ ดูดิวิ่งโคตรไวอะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เชยกูตาย โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าปืนนี้โคตรโหดเลยใครที่ไม่มีอย่าลืมไปจัดกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาที่หนึ่งมาฝากนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กันด้วย